สวัสดีค่ะ ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาคุยกันในเรื่องนิทานพื้นบ้านภาคใต้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่จังหวัดสตูลนะคะ จังหวัดสตูลนั้นมีเรื่องเขาทนาน เขาทนานตั้งอยู่ชายฝั่งอันดามันที่บ้าน มะ หัง ตำบลทุ่งบุหลัง อำเภอทุ่งว่า เนินเขาสูงชัน มีธรรมชาติสวยงดงาม มีสำนักสงฆ์และสุเหร่าสำหรับปฏิบัติธรรมของชาวไทยและชาวไทยมุสลิม ภูเขาแห่งนี้มีตำนานเล่ากันมา มีตายายสองคนนับถือศาสนาพุทธ ทั้งบ้านเรือนอยู่บ้านพระม่วง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีลูกชายหนึ่งคนเป็นบุคคลที่มีลักษณะดี อยู่มาวันหนึ่งมีเรือสำเภาของพ่อค้าต่างชาติ ได้นำสินค้ามาขายท่าเรือกันตัง ทั้งสามคนไปชมสินค้า ขณะชมอยู่นั้นนายสำเภาได้เห็นลูกชายตายายน่ารักและสงสาร ขอเป็นบุตรบุญธรรม สองตายายจึงยกให้เพราะเห็นลูกชายจะได้อยู่สุขสบาย นายสำเภาขายสินค้าหมดจึงออกเรือพร้อมบุตรบุญธรรม จำหน่ายสินค้าไปยังที่ต่างๆจนร่ำรวยเป็นเศรษฐี เด็กชายที่น่ามาเลี้ยงก็มีความสุขในกองเงินกองทองจนลืมคิดถึงสองตายาย ไม่ได้กลับบ้านมานาน เล่าเรียนหนังสือให้สมได้ดี ครั้นโตขึ้นก็แต่งงานกับลูกสาวนายสำเภา อยู่กินกันอย่างมีความสุข ฝ่ายภรรยาคิดถึงพ่อสามี รบเร้าให้ไปหา สามีพยายามบ่ายเบี่ยงหลายครั้ง แต่ทนรบเร้าของภรรยาไม่ไหว จึงส่งข่าวให้สองตายายทราบล่วงหน้า ฝ่ายสองตายายทราบข่าวดีใจมาก บอกเพื่อนบ้าน ญาติมิตรให้ทราบ จัดที่รับรอง พอใกล้ถึงเวลากลับ สองตายายฆ่าหมูหนึ่งตัว เพื่อเลี้ยงรับรอง ครั้นถึงเวลาที่ลูกชายกลับ สองสามีภรรยานำเรือมาจอดท่าเรือกันตัง ส่งลูกเรือไปสืบดูว่า สองตายายมาหรือไม่ จึงชวนภรรยาขึ้นไปหา ลูกชายเห็นสองตายายยากจนก็ไม่ยอมรับเป็นบิดามารดา จึงหันหลังกลับ ฝ่ายยายพยายามดึงแขนลูกไว้ ลูกชายดิ้นรนหนีไม่ได้ แม่เกิดความเสียใจมาก ถึงกับสาปแช่งว่า หากเป็นลูกชายของตนแล้ว ขออย่าให้ออกจากฝั่งไปได้ ขอให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา แต่ไม่ลืมหมูย่างไปวางไว้ที่เรือสำเภา ขณะที่ชุมชนวุ่นวายอยู่นั้น เกิดพายุใหญ่พัดมาทำให้เรือสำเภาแตก สิ่งของกระจัดกระจายลอยไปในทะเล ในที่สุดมีผู้เฒ่าเล่าว่า เรือสำเภากลายเป็นเกาะเพตรา เพตรา สายสมอเป็นหินสายสมอตะบันวงเล็บผ้าโพกหัวมุสลิมเป็นภูเขาบันหมูย่างเป็นเกาะสุกร เครื่องตวงสินค้าในเรือเป็นภูเขาป้อย ภูเขาแล่งภูเขาทนานเมื่อเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาภิกษุรูปหนึ่งมาจากพัทลุงมาปักกลดและสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นและสร้างรูปปั้นไว้รูปหนึ่ง นิทานเรื่องเขาทนานให้แนวคิดดังนี้เป็นคติเตือนใจคนชนรุ่นหลังเรื่องความกตัญญูและความกตเวทีการได้ดิบได้ดีแล้วลืมบ้านเกิดเมืองนอนเป็น การเป็นลูกเนรคุณไม่รู้จักค่าน้ำนมการที่ผู้ใหญ่สาปแช่งถือเป็นเรื่องจริง ส่วนของจังหวัดพังงานั้นเป็นเรื่อง ตำนานเขาช้างเดิมมีพี่น้องสองคนชื่อยมดึงเป็นชายน้องชื่อยมโดมเป็นหญิง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ต่อมานางยมโดยเสียชีวิตตายมเศร้าโศกมากถึง กับละทิ้งถิ่นเดิมไปตามยถากรรมจนมาถึงปลายคลองแสงในเขตอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอาศัยอยู่กับตาโจงโดงในละแวกบ้านไกรสอนซึ่งมีอาชีพหาน้ำมันชันจากต้นยางเนื่องจากตายมดึงเป็นคนขยันจนตาโจงโดงพอใจมากถึงกับยกนางทองดึงให้แก่ตายมดึง ครั้นอยู่มาวันหนึ่งมีโขลงช้างป่าเข้ามาทำลายไร่ข้าวและผลผัก และผักผลไม้ของตายมดึงไล่ไปแล้วก็กลับมากินอีกเป็นหลายคราวจนนายยมดึงโกรธแค้นจะฆ่าช้างทั้งโขลงนั้นให้ได้ยังมีตางงุ้มเป็นชาวบ้านภูมิเรียงอำเภอไชยามีอาชีพค้าขายเดินทางไปต่างเมืองอยู่เสมอตางงุ้มมีช้างอยู่สองเชือกเป็นช้างพังและช้างพลายเพื่อเป็นพาหนะในการบรรทุกสินค้าคราวนั้นตางงุ้มเดินออกจากไชยาไปค้าขายถึงเขาพนมและจะต่อไปยังตะกั่วป่าขณะตางงุ้มพักช้างอยู่นั้นโขลงช้างที่ตายมดึงไล่วิ่งผ่านมาช้างพลายของตางงุ้มเห็นช้างพังงามเข้าก็กระชากปลอกขาขาดออกวิ่งติดตามนางช้างพังป่านั้นไป ได้อาละวาดต่อสู้กับช้างพลายป่าจนฝูงช้างแตกกระจัดกระจายหนีไปคนละทิศคนละทางจนเป็นเหตุให้ตายมดึงสำคัญผิดติดตามล่าช้าง ของตางงมเชือกหนึ่งด้วย ตายมดึงสะกดรอยล่าช้างกับหมาตัวหนึ่ง ตามมาจนถึงคลองศกซึ่งน้ำเชี่ยวมาก ช้างพังเชือกหนึ่งกำลังท้องแก่ตกใจวิ่งหนี จนพลาดตกลงไปในคลองนั้น แรงกระแทกทำให้ตกลูกออกมา ลูกช้างตัวนั้นกลายเป็นหินอยู่กลางคลองศก จึงเรียกว่าหินลูกช้าง จนบัดนั้นตายมดึงยังคงติดตามรอยช้างต่อไป โดยลากหอกตามไปเรื่อยๆ ทางที่ลากหอกไปนั้นทำให้ดินและหินแยกเป็นทางน้ำอยู่ในเขตอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรียกหมู่บ้านแถบนั้นว่า บางลากหอกหรือบางตามจนมาถึงทุกวันนี้ ตายมดึงตามช้างไปจนถึงเขาช่องในป่าลึกในตำบลคลองศก ณ ที่นั้นมีม้าตัวหนึ่งเหลียวมาดูตายมดึง เขาช่องนั้นจึงได้เรียกว่าช่องม้าเหลียว ครั้นไล่ต่อไปจนเกือบจะทันตายมดึงได้เอาดินปืนใส่กระบอกปืนจ้องยิง แต่กระสุนพลาดไปจึงเรียกสถานที่ที่กระสุนตกซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านบางหมานว่า ช่องลูกปลาย และด้วยความโกรธที่ยิงช้างไม่ถูกตายมดึงจึงโยนปืนทิ้ง ปืนไปตกบนภูเขาตรงหน้าวัดสองพี่น้องตำบลคลองสุข จึงเรียกภูเขานั้นว่าเขาโยน ตายมดึงเหนื่อยมากจึงปล่อยให้หมาที่ตามมาด้วยไล่ช้างไปก่อน หมาไล่ไปพบ แลนวงเล็บตัวเงินตัวทอง แลนวิ่งหนีลงรูซึ่งอยู่บนเขาตรงหน้าถ้ำวราราม แต่แลนถูกหมาตะครุบได้ตรงส่วนหาง หางแลนจึงหลุดคารูนั้นอยู่ จึงเรียกสถานที่นั้นว่าแลนคารู ครั้นแลนหลุดไปได้หมาได้แต่แหงนดู จึงเรียกที่บริเวณนั้นว่าย่านหมาแหงน
นั่นก็เป็นเรื่องราวสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีตำนานโบราณหรือเรื่องเล่ามาแต่เดิมในสมัยก่อนนะคะ ของจังหวัดสตูลแล้วก็พังงาสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ รวมถึง เอฟ ซี นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ